อืม บ้านนี้แหละ เฮ้ยมันมีหนูจะรอดแล้วหนูจะรอดแล้วฮะ
เฮ้ย ตุ๊กตาเขาร้องเพลงสควิดเกมด้วย
ใช่
เฮ้ย
หรือว่า หรือว่าเขาอะ
เพื่อนใหญ่
จะเขาชอบร้องเพลงเฉยๆมั้งแบบนี้ไม่น่ามี
กรีนไว
ไม่น่ามีอะไรหรอก
หนูดีมันด้วยจ้า อืม บ้านนี้แหละ
เสียงใครกดออดอยู่หน้าประตูบ้านน่ะ ไปดูดีกว่า เอ๊ะ นี่มันกล่องใครเนี่ยทำไมมาอยู่หน้าบ้านเรา เอาเข้าไปในบ้านดีกว่า อุ้ยหนักเหมือนกันนะเนี่ย โอ้ยหนักมากเลย โอ้ย
มามีนี่ก่อนอะไรเหรอครับ
ก็ไม่รู้เหมือนกันขุนเขา เขามาวางไว้หน้าบ้านเราอ่ะ เอาไงดีอ่ะ ลองเปิดดูดีไหม
อาจจะเป็นพัสดุก็ได้
เปิดดูดีไหม
เป็น
อ่ะ เดี๋ยวเรามาเปิดดูดีกว่า
พัสดุ
กล่องพัสดุนะเนี่ย โอ้ เฮ้ย นี่มันตุ๊กตาอะไรเนี่ยคุณ ดูสิท่าทางแปลกๆนะเนี่ย
ป๊าป๊าอาจจะตัดมาก็ได้
ป๊าป๊าอาจจะสั่ง
ป๊าป๊าไม่ได้สั่ง
อุ้ย เอางี้ป๊าแกะดูดีกว่า
ฮะ ตุ๊กตาอะไรนะคุ้นๆน่ะมันคุ้นๆน่ะเอ๊ะเดี๋ยวเอามาจากกล่องกันดีกว่ามิ
เอาจากกล่องเหรออ่ะอ่ะ
เอามาจากกล่องกัน
อ่ะเดี๋ยวให้ป๊าป๊าโยกมาจากกล่องก่อน
เอ๊ะอุ้ยหนักหนัก
หนักสิ อุ้ย
เฮ้ย
อุ้ย
ตาตัวนี้ใหญ่มาก
นี่มันตุ๊กตาอะไรอ่ะตัวเท่าคนเลยอ่ะมิ
ใช่ อุ้ย ตัวสูงกว่าขุนเขาอีก
ไหนดูสิเอาช่วยกันแกะเอาพี่นายพี่นาย
จ้านี่
พี่นายมาช่วยกันแกะหน่อยเร็ว
คิดตัวอะไรอะคะ
คุ้นไหมป๊าป๊าก็ไม่รู้มันคือตัวอะไรอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันน่ะ
ป๊าป๊านี่
ช่วย
นี่มันตุ๊กตาสควิดเกมนี่นะ ป๊าป๊ามันคือตุ๊กตาโกโกวา
เฮ้ย
เฮ้ย
จริงด้วยหมอมี นี่มันตุ๊กตาโกโกวานี่นะ
เพราะว่ามันมีแก้แบบนี้ด้วย
แล้วใครส่งมาให้เราอ่ะ
เฮ้ยหรือว่า Netflix เขาส่งมาให้เราหรือเปล่า
จริงเหรอ เฮ้ย Netflix ส่งมาให้เราเหรอเนี่ยเฮ้ยเหมือนมากเลยอ่ะดูดิ
เหมือนไหม
แต่ว่าตัวเล็กไปนิดนึงนะป๊าป้าเห็นที่เขาเอาขึ้นเรือมาน่ะมีมันตัวใหญ่แบบสูงเลยอ่ะแต่นี่มัน
นั่นน่ะสิ
ตัวเล็กนิดเดียวเองแสดงว่านี่ต้องเป็นเป็นหุ่นแน่ๆเลยมีเป็นของปลอมเป็นโมเดล
เฮ้ย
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 เฮ้ยเขาหันมาเหรอ
นั่นน่ะสิอุ้ยต้องรีบแกะแล้วถ้างั้นเด็กๆ
เฮ้ยป๊าป๊าตาฝาดแน่เลย เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยอย่าบอกนะว่ามันเป็น ตุ๊กตาโกโกวาที่มีชีวิตอ่ะช่วยกันแกะออกโอ้โห พันเต็มไปหมดเลยอุ้ยอุ้ยอุ้ยขยับได้จริงเมื่อกี้เห็นแล้วเขาขยับได้จริงๆด้วยอ่ะขุนเขา
เปิดโหมดเปิดโหมด
อ่ะ
เฮ้ย เสียงเปิดหมดเปิดหมด
แปดตั้งแต่ตอนนี้
เปิดหมดเปิดหมดไม่เหลือเลยเหรอ
เปิด เปิดโหมดไม่ใช่เปิดโหมด
เฮ้ยเปิดโหมดอะไรอ่ะมามี
นั่นน่ะสิป๊าป๊าไหน จิ๊บ เฮ้ย
มีกดปุ่มผิดหรือเปล่า
เดี๋ยวเดี๋ยวไขลานซ่อมก่อน เวดเวดเวดพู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 ดโอ้ยพูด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 เฮ้ย
เฮ้ย
พูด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 
ท่าอะไรเนี่ย
เฮ้ยติดแล้วติดแล้ว เฮ้ย
เฮ้ย
ตุ๊กตาเขาร้องเพลงสควิดเกมด้วย
ใช่
เฮ้ย
หรือว่า หรือว่าเขาอ่ะ
พื้นใหญ่
จะเขาชอบร้องเพลงเฉยๆมั้งมามีไม่น่ามี
Green Light
ไม่น่ามีอะไรหรอก เฮ้ยมามีไม่ใช่ตัวปลอมแล้วแหละเนี่ยเขาปล่อยแสงเลเซอร์ได้จริงๆด้วย
มันจะมีผู้คุม
ดูดิ
เอายังไง
อะไรนะ
มันจะมีผู้คุม
ผู้คุมเรามีหน้ากากผู้คุมไหม
นี่ไง นี่ไงผู้คุมเนี่ย
เอ้ยผู้คุมต้องมีหน้ากากผู้คุมสิ
พวกเธอต้องเล่นเกม A E I O U กับฉัน พร้อมแล้วนะ
อุ้ยพวกเราโกโกวาเอาจริงแล้วพวกเราสู้นะสู้นะรวมพลัง สู้สู้เฮ้ยไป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  เฮ้ยขุนเขาล้มแต่ดีนะขุนเขาไม่เป็นไร
เฮ้ย นั่นน่ะสิขุนเขาอย่าขยับนะขุนเขาอย่าขยับอย่าขยับ
เฮ้ยมันมีหนูจะรอบแล้วหนูจะรอบแล้วฮะ
เฮ้ย
เฮ้ยมันมีช่วยเราไว้
เกือบไปแล้วน้องนายเกือบไปแล้ว
무궁화 꽃이 피었습니다. 아, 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 ใจเย็นนะ
โอ้ย
ขุนเขาดีๆหน่อยสิอุ้ย
เกือบเกือบไปเกือบไป
เกือบไปแล้ว
เกือบไป น้องไนล์นิ่งๆก่อนนิ่งๆก่อนใกล้จะถึงแล้วใกล้จะถึงเส้นชัยแล้ว
무궁화 꽃이 피었습니다. เฮ้ย เข้าไปหมดแล้วเหรอเนี่ย
เย้
เย
อุ้ย้
ในที่สุดพวกเราก็สามารถเอาชนะเกม A E I O U ได้แล้วมามีเย
ใช่แล้วเย้ อย่างนี้ก็ไม่มีใครตุยเลยป๊าป๊า
้ โอ้เก่งมากเลยเนี่ย
เฮ้ย
เฮ้ย สควิดเกมตุ๊กตาโกโกวาหายไปแล้ว
ใช่แล้วเฮ้ยแสดงว่าพวกเราเล่นเกมผ่านไงป๊าป๊าสควิดเกมก็เลยหายไปเลยใช่ไหมเด็กๆ
อ้อ
มันไม่อีดานนี้น่ะ
มีด่านอะไร
อันนั้นภาคสองอันนี้ภาคสองอันนี้ภาคแรกนะเพื่อนๆ
โอ้โห ใช่เราผ่านไปได้แล้วนะ
มันจะมีคุกกี้
ถ้าถ้าเกิดว่าทุกคนอยากดูอีกด่านหนึ่งนะอย่าลืมนะกดไลค์เป็นกำลังใจให้พวกเราเยอะๆพวกเราจะได้รู้ว่าเพื่อนๆชอบใช่ไหม
ใช่แล้วเราจะได้เล่นด่านสองให้ดูนะ
อ่า อ่าถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะแล้วก็อย่าลืม
ถ้ากดติดตามช่องหนูดีทีวีแล้วก็ช่องโอ้นายช็อตแล้วก็
กดติดตาม
แล้วก็ช่องหนูดีเกมเมอร์นะคะ
ช่อง แล้วก็ช่องความมาแล้วครับ
ขุนเขามาแล้วครับด้วยนะอ่ะโอเคคลิปนี้
ภูเขาทีวีภูเขาทีวี
คลิปนี้พวกเราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบา
บุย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 
ย